โอเคครับผมก็สวัสดีเด็กๆน้องๆหนูๆชาว Minecraft ชาว Star Town หรือว่าชาว Familia หรือว่าชาวดาวทาวกันทุกๆคนทางบ้านด้วยนะครับก็วันนี้นะครับพี่ก็จะทำการมา cast เกม Minecraft นะครับแล้วก็จะมาหาปีกนะครับปีกในเกม Minecraft เนาะเห็นใน stream เนาะว่ากันว่ามันมันมีเยอะนะครับใน map แบบนั้นอ่ะจะมีเรือประมาณสามสิบกว่าลำแต่ว่าพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเจอหรือเปล่าอยากให้คนดูกดไลค์กด subscribe เน้นกดไลค์นะแล้วก็คอมเมนต์มาว่าพี่จะหาเจอไหมเอางี้เดี๋ยวพี่แจกแชทสีฟ้าหนึ่งคนแล้วกันโอเคป่ะคนที่แชร์และกดไลค์โอเคไหมเดี๋ยวพี่จะสุ่มแล้วก็จะ add เฟซในเพื่อนด้วยนั่นแหละตามนั้นเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราเข้าไปอยู่ในเกมกันเลยดีกว่าโอเคครับคนดูตอนนี้เราก็จะมาหาปีกมังกรกันนะครับก่อนจะหาปีกมังกรนะครับพี่ก็จะทำการบอกทุกคนนะครับว่าไม่รู้นะว่าผมจะโดนรีหรือเปล่านะครับถ้าใครอยากให้ผมโดนรีกดไลค์ให้ผมแต่ถ้าไม่อยากให้รีไม่ต้องกดไลค์นะแต่ถ้าใครอยากให้ผมโดนรีตัวกดไลค์ให้ผมด้วยนี่นะครับจะเป็นบล็อกที่ผมแอบไว้นะครับ ดูดู ของผมเยอะแล้วดูเพชรผมดิที่หามาได้มาเป็นหกหนึ่งเป็นหกหกสองสิบสองเกือบร้อยห้าสิบเม็ดอะคนดูคิดเอาดิเกือบร้อยห้าสิบเม็ดอะที่พี่หามาโคตรเยอะคนดูช่วยให้กำลังใจผมด้วยนะครับผมจะไปหาปีกมังกรเนาะกดไลค์ให้ผมด้วยไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะครับโอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่หน้าประตูมังกรนะครับอันนี้เป็นทาง warp นะ warp เข้ามาเลย นี่ต่อบล็อกขึ้นไปนะครับ คือตอนนี้ผมยอมรับว่าผมมาเริ่มเล่นเก่งขึ้นแล้วและคนดูก็อิจฉาเรื่องฝีมือผมที่ผมเล่นเก่งขึ้นผมจะบินเลยไม่เป็นการเสียเวลามันอยู่แถวไหนวะผมว่ามันอยู่แถวเนี้ยที่ warp อะเจอแล้วครับที่ warp มันก็ต้องฆ่ามังกรก่อนนะครับถ้าคนไหนเล่นไม่เป็นเนาะที่ดูผมไม่ทันก็มันต้องฆ่ามังกรก่อนนะครับแล้วมันก็ไปหาอย่างนี้นะน้องๆเด็กๆหนูๆก็หาไอ้ที่มันเป็นแท่งอย่างเงี้ยเห็นไหมแล้วก็ต่อขึ้นไป นี่ต่อไปต่อไป เห็นปะพี่จะบอกอย่างนี้ว่าในเนี้ยมันเป็นจุด warp อีกที่หนึ่งก็คือเป็นโลกคล้ายๆอย่างนี้แหละครับโลกนรกจะพูดโลกนรกก็ไม่ใช่มันเป็นอีกโลกหนึ่งอ่ะเป็นโลกที่แบบว่าหิวของอ่ะโลกหิวของอ่ะอยู่ข้างในแต่ต้องใช้ไข่มุก Ender เนี่ยครับมันต้องใช้นะมันต้องปาเข้าไปต่อบล็อกแล้วก็ปาเข้าไปเห็นปะมันจะ warp มาอีกโลกเลยอีกอย่างหนึ่งอ่ะถ้าคนไม่มีปีกมาแรกๆเห็นไหมปีกของผมอ่ะถ้าทุกคนไม่มีปีกแต่แรกอ่ะมันก็จะยากหน่อยมันต้องต่อบล็อกหาต่อบล็อกคือยังไงก็ต่อบล็อกอย่างเงี้ยครับอย่างที่ผมทำเนี่ยเห็นปะ อย่างเงี้ย น้องๆต้องต่อบล็อกอย่างเงี้ยเพื่อไล่หาไอ้เรือครับต้องหาเรือในเรือมีอะไรในเรือมีปีกมังกรครับปีกมังกรคือนี่ครับ สามารถบินได้มันทำให้คนดูแบบสะดวกสบายขึ้นเวลาไปที่ต่างๆคนดูจะต้องเดินไม่งั้นก็ขี่ม้าไปใช่ไหมไม่งั้นก็วิ่งไปใช่ป่ะแต่ถ้าคนดูมีไอ้ตัวนี้แล้วอะไม่จำเป็นต้องเดินแล้วอะอย่าลืมนะกดไลค์ด้วยกดถูกใจกดให้หมดคอมเมนต์มาด้วยว่าพี่เล่นโหดขึ้นไหมเด็กคนไหนอยากเล่นก็รอเปิดวันที่สามสิบนะครับแต่ว่ามันจะรีอีกแล้วอะโอ้ จะรีอีกแล้วนะครับไปที่ไหนก็รีรีแม่งหมดทุกอย่างเหนื่อยในการสร้างจริงครับเหนื่อยมากอุ้ยไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย ที่ผมใส่ก็คือหน้ากากนะครับหน้ากากมังกรนะครับหัวมังกรเนี่ยเห็นไหมที่ผมใส่ ถ้าไม่ใส่ก็จะเป็นตัวนี้ แต่ถ้าใส่ก็จะเป็นอย่างนี้ คนดูอาจจะดูใน stream ว่าพี่เคยมาแล้วหนึ่งรอบถูกไหม และพี่ได้หัวมังกรได้ปีกมาแล้ว ถามว่ามีกี่อันในใน map นี้มีกี่อัน เห็นคนดูบอกว่ามีหลายอัน มันไม่ได้มีเรือแค่ลำเดียว มันมีประมาณ สามสิบ กว่าลำ แต่ว่าต้องใช้เวลาในการหา แรกๆอ่ะต่อบล็อกโคตรเหนื่อย แต่ถ้าได้ปีกแล้วบินหาโคตรสบาย อันนี้สำคัญปีกอะบอกสำคัญมาก และก็อย่าให้มันหายนะ ถ้าพังต้องรีบไปหาซ่อม อ่ะ ผมก็จะวัดดวงบินหาเลยนะครับ นี่นี่นี่เห็นไหม ใน stream พี่อันนี้บล็อกบล็อกเก่าของผมนะครับนี่นี่น่าจะเป็นบล็อกเก่าผม เขาจะตรงไปเรื่อยๆนะครับ เห็นคนดูบอกว่าต้องตรงไปเรื่อยๆ ตรงไปเรื่อยๆเลยพี่ไม่ต้องอ้อมผมก็จะตรงเนาะ เราก็ต้องดูปีกเราด้วยนะครับ เห็นไหมเวลาเรากดใช้ครั้งหนึ่งปีกมันก็จะลดนะครับ การใช้งานอ่ะเออ แต่แนะนำให้อัปเกรดเหมือนผมเนี่ย คงทนสามแล้วก็ซ่อมแซมตัวเองได้ ซ่อมแซมปีกได้ด้วย อืม ปีกก็จะไม่มีวันพัง รอบเดียวคือจบอะถ้าทำเหมือนผมอะจรวดเหลืออยู่หกสิบอันด้วย ถ้าไม่เจอนี่ซวยนะผมบอกเลย แล้วแต่นะครับว่าจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้หมดเนาะ เพราะเรือมันจะลอยอยู่ข้างบนนะครับ แต่ห้ามตกลงไปนะ ตกลงไปคือตายเลยนะ ของหายหมดเลยนะครับ ผมว่าผมก็บินแบบมาตรงๆ เอ้ย นี่นี่นี่ครับ เป็นอย่างนี้ ถ้าเจอมันจะเป็นอย่างนี้ นี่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 เจอหาเรือนะครับ เราต้องบินหาเรือ เดี๋ยวบินออกก่อน เนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้เลยเนี่ย สีม่วงๆอย่างเงี้ย นี่นี่ อย่างนี้คือเรือ อย่างนี้คือเรือ อุ้ย เจอ monster ด้วย อย่างนี้คือเรือนะครับ มันจะมีแบบหลายแบบ เฮ้ย เดี๋ยวตาย นี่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  อย่างนี้คือเรือนะครับ อย่างนี้คือเรือ เห็นใช่ปะ ผมต้องฆ่ามันก่อนอะไอตัวเนี้ย มันน่ารำคาญนะครับตัวเนี้ย บอกให้ อันนี้เอาไปยังว่าต้องต้องดูตรงหัวมังกรก่อนนะครับ เฮ้ย อันนี้ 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 อันนี้มี อันนี้น่าจะมีปีกครับ อันนี้มีหัวมังกร เพราะหัวมังกรอ่ะผมเก็บไปแล้วอันนึง อันนี้น่าจะเป็นอันใหม่ เฮ้ย นี่นี่นี่เห็นปะ ผมจะมีสองหัวแล้ว เห็นไหม ในโลกนี้มีประมาณสามสิบลำนะครับ แต่หายาก นี่นี่มันจะอยู่ตรงนี้ อุ้ย เจออีกหนึ่งตัว เฮ้ย อันนี้มีปีก มีปีก มีปีกนะครับ นี่ต้องการระเบิดนะไอ้ตัวอันนี้มันแรงนะครับ แล้วก็ทำให้เราตายได้นะ ผมจะปักไฟก่อนไม่ให้มันเกิด ฆ่ามันก่อนน่ารำคาญ เห็น เห็นปะมันจะทำให้ตัวเราลอยเห็นไหม อีกห้าวิ เห็นไหม มันน่ารำคาญจริงครับตัวเนี้ย ผมบอกให้ ถ้าเราเจออย่างเงี้ย อยู่ในรูปเนี่ย เราตีนะ ปุ๊บ มันจะเด้งออกมาเห็นปะ เก็บไว้ อันนี้พวกเหล็กอันนี้ดีนะครับ เนี่ยคำสาปสูญหาย ประสิทธิภาพคงทนสาม อันนี้มันจะเป็น option ของมัน อันนี้ไม่ค่อยดี เพราะว่ามันทน เห็นปะมันมีคำว่าคงทนสาม มากสุดคือสาม ถามว่าดีไหมดี แต่ของผมดีกว่าอันเนี้ย โอ้โห ชุดเพชร ทน damage ด้วย อ่ะ เก็บมา อันนี้ อุ้ย มีอานม้า อานม้านะ เกาะม้าเพชร อันนี้ก็ดี เฮ้ย มีพลั่ว มีพลั่วเพชรด้วย ประสิทธิภาพในการขุด อ่านี่ต้องเอามารองเท้าทนระเบิดสาม ซ่อมแซมคงทน อุ้ย มีซ่อมแซมกับคงทน อันนี้ดีมาก ดีมาก ดูของผมเป็นตัวอย่าง เห็นปะของผมก็มีคงทนสาม แล้วก็ซ่อมแซม แค่ใต้น้ำสาม ทน damage สี่ แต่ของผมน่าจะดีกว่า เดี๋ยวผมจะหาต่อนะครับคนดู มันจะหาต่อครับเหลือสี่สิบอันเนาะไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่าคือตอนนี้ผมก็ยอมรับว่าผมอะเล่นเก่งขึ้นด้วยส่วนหนึ่งใน stream ก็เลยมีแต่คนอิจฉาว่าผมอะเล่นเก่งมีพรสวรรค์แล้วเล่นโหดไปแล้วก็มีพวกที่จะแบบรอซ้ำผมอะครับ donate มาด่าผมไอ้เหี้ยไอ้สัตว์นรกอะไรอย่างเงี้ยผมไม่ซีเรียสหรอกครับเข้าใจคนมันมันก็ต้องมีพัฒนาการเล่นเกมเก่งขึ้นมันก็เป็นเรื่องปกติบอกว่าวะ นี่เจออีกแล้วครับเจออีกแล้วเจออีกแล้วไอ้สัตว์ เจออีกแล้วเจออีกแล้ว วันเปิดเซิร์ฟจริงอ่ะผมกลัวอย่างเดียวกลัวแม่งพวกมันเอาไปหมดอ่ะ เฮ้ยมันปล่อยระเบิดมา เฮ้ย ต้องรีบตี เห็นปะ เนี่ยมันเปิดแล้วต้องรีบฆ่า พอมันปิดผมจะตีไม่เข้าคงทนสามเอามาก่อนถ้าเป็นพวกเพชรยังไงผมก็เอาอยู่แล้วครับดาบเพชรโจมตีศักดิ์สิทธิ์สี่ซ่อมแซมอันนี้ดีมากดีมากดาบผมก็ยังไม่มีด้วยแล้วก็เก็บเพชรกับเหล็ก นี่มีปีกแล้ว อันนี้ไฟผมก็จะขโมยไปด้วย อ่ามีปีก ตามจริงมันเอาไปขายได้นะเว้ยถ้าคนแบบมาถึงอย่างเงี้ยก่อนอะปีกอะขายได้มากเลยผมบอกเลยสำคัญมากถ้าคนเล่นเป็นอะไม่เชื่อลองลองคอมเมนต์มาดูก็ได้นะปีกอะมีราคาครับดูปีกนะครับปีกก็จะพังเนาะแต่ว่าผมมีซ่อมแซมเองมันซ่อมแซมได้ครับโหเล่นทั้งวันอะขนาดผมไม่ได้ stream มาสองวันอะผมก็ยังเล่นอะ โอ้ยเฮียเราเจอมาสองที่อะแต่คนดูบอกว่าแม่งมีเยอะจริงๆหรอวะ เจออีกแล้วเจออีกแล้วเจอเจอ โอ้ยอิ่มอิ่ม โอ้ ลำที่สี่เดี๋ยวผมต้องฆ่ามันก่อน อู้ขนลุกเว้ยตามจริงผมคิดว่ามันมีลำเดียวด้วยนะ วันเปิดจริงอ่ะผมต้องรีบมาเอาก่อนเลยแหละผมไม่รู้อ่ะวันเปิดจริงผมต้องมาเอาปีกมังกรก่อนเลยเพราะว่ามันสำคัญมากครับมันสำคัญสำหรับใครไม่รู้แต่มันสำคัญสำหรับผมไหมดีมากอ่ะคือดีอ่ะผมรักเลยอ่ะ อือหือได้มาสามแล้วปีกคือมันอิสระด้วยแล้วก็ดีด้วยครับ อืมคนดูกดถูกใจให้ผมแน่นอนเลยเนี่ยเลยได้เยอะ อุ้ยมันวับต้องปักไฟ ฆ่ามันก่อนครับโอ้ยนี่นี่เจออีกแล้ว ตีออกมาเลยตีกรอบรูปมาด้วยนี่ได้มาแล้วสามเล่มผมเหลือแค่สิบเอ็ดอันนะ อุ้ยนี่ไงคงทนคงทนสามดีแต่ว่าต้องมีซ่อมแซมอันนี้ไม่ค่อยดี ได้เยอะมากถ้าผมหมดผมวาร์ปกลับบ้านเลยนะผมว่าต้องตรงไปอย่างเดียวอะถึงจะเจอ โอ้เฮ้ยเจออีกแล้วเฮ้ยเดินออกมามันเจออีกแล้วเว้ย เฮ้ย เฮ้ย อู้ใจหายอยู่ไหนวะเรือเรืออยู่ไหนเรืออยู่ไหนตรงไหนเป็นเรือ อันนี้ไม่มีเรือหรอครับคนดูคนดูครับอันนี้ไม่มีเรือหรอครับคนดู อันนี้ไม่มีเรือหรอครับคนดูเฮ้ยคนดูช่วยผมดูหน่อยดิผมจะหมดแล้วเนี่ยไม่มีเรือหรอครับคนดูเฮ้ยแล้วกูถามคนดูอะไรนักหนาเนี่ยคนดูอยู่ไหนไม่ได้ stream กดไลค์กด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับคลิปนี้ผมว่ามีสาระ สำหรับให้ทุกคนแบบทำตามได้เลยอะตรงอย่างเดียวจริงๆว่ะคนดูมันบอกให้ตรงก็ต้องตรงอย่างเดียวอย่าแวะเลยอะถ้ามันเห็นมันก็เห็นเองอันนี้ผมลง mod ภาพสวยนะครับมันเลยดูยากนิดนึงแต่ถ้าใครไม่ได้ลง mod ภาพสวยก็จะดูง่าย โอ้ยเหี้ยละสามมาแล้ว ขอให้เจอ ถ้าไม่เจอผมก็ต้องกลับแล้วนะครับเพราะว่าจรวดผมหมด หมดว่ะคนดูผมว่าต้องวาร์ปกลับว่ะ อันสุดท้าย โอ้โหแล้วมันเจอเจอไอ้เหี้ยเจอ เจอเจอเจอเฮ้ย มีเรือเปล่ามีเรือเปล่าเฮ้ยมันมันมีเรือมีเรือมีเรืออยู่ข้างบน เฮ้ยผมว่ามันมีเรือเว้ย เฮ้ยอันสุดท้ายพอดีเลย เฮ้ยไม่นะไม่เข้าไปไม่เข้าไปไม่เข้าไป ผมว่าต้องลอยลงว่ะไอ้เหี้ยเหลืออันสุดท้ายด้วยเรือน่าจะอยู่นู่นไงเรือเชี่ยต้องต่อบล็อก โอ้โหต้องต่อบล็อกอันนี้เรือเห็นปะข้างบน อันสุดท้าย โห เหี้ยขนลุกเลยมาแป๊บเดียวโอ้โหได้เยอะมากอะสามสิบบล็อกไม่รู้ว่าพอหรือเปล่า ต่อบล็อกเพิ่มกัน ผมขุดบล็อกแป๊บนึงนะครับ โอเคผมจะต่อบล็อกขึ้นไปเลย ผมว่าข้างหน้ามีอีกว่ะต้องไปทำจรวดเพิ่มครับ โหสิบยี่สิบอันอะเอามาขายได้อะผมบอกให้ยังไงก็ต้องมีคนซื้อครับมาขายเป็นเงินนอกนะ เพราะมันหายากมากครับปีกอะมันดีอะครับมันดีมันสามารถบินได้ปีกมังกรอะ เชี่ยยังไม่พออีกเหรอวะ เฮ้ยเอ้ยมันต้องเอาเยอะกว่านี้ว่ะเฮ้ยเรามีลูกตา Ender King นี่ว่ะ ดูนะครับผมปาขึ้นไป โอเคกูก็ฉลาด เชี่ย ผมจะเอามันก่อนอุ้ยมีมีมีเมื่อกี้เห็นหัวมังกร โอ้เจออีกแล้วคุ้มมากอ่ะ เนี่ยไอ้เหี้ยดูดิ พักก่อน ตีตีใต้ตูดเหรอวะ โอ้ปีกเยอะมากอ่ะ อุ้ยมรกตมรกตอันนี้ดีครับเอาไว้แลกสมุด enchant พวกประสิทธิภาพไม่ดีอันนี้ดีนี่ดีแต่ว่าสำหรับผมไม่เอาดีกว่าอันนี้ดีสุดอยู่ต่อหน้าผมเนี่ย โอ้โห คุ้มแล้วอ่ะเยอะมากกับปีกอ่ะไอ้เหี้ย หนึ่งสองสามสี่ คุ้มมากเดี๋ยวรอบหน้าใน stream ผมจะพาคนดูมาอยู่ในนี้เลยแล้วกันช่วยกันหาโลภอ่ะผมเป็นคนโลภอิ่มอ่ะตอนนี้อิ่มมากๆเลยคนดูผมอิ่มมากๆโอเคครับตอนนี้ผมอยู่บ้านแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทำการซ่อนก่อน ผมควรไปซ่อนตรงไหนดีวะ ใช้บล็อกหินแล้วกันบล็อกหมด โอ้โหอิ่มครับอิ่มมากๆซ่อนตรงไหนดีวะ อืมไม่คิดว่าน่าจะเจอก็ โอ้ผมรู้แล้วผมรู้แล้ว ซ่อนไว้ตรงนี้ดีกว่า นี่นี่ซ่อนข้างบนซ่อนข้างบน กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ นี่นี่นี่ผมรู้แล้วผมซ่อนตรงไหนนี่ตรงนี้ คนดูงงใช่ไหมว่าผมซ่อนยังไงเดี๋ยวผมทำให้ดูโอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยผมลืมเอานั้นมาว่ะคนดูเอาตู้มาก่อนเอาตู้มาเก็บ นี่นะครับผมก็จะคราฟตู้มาสองอันเนาะ ตู้หีบอะโคตรเนียนผมบอกเลยมันไม่มีใครมาบ้านผมหรอกส่วนใหญ่มันจะเห็นผมใน stream ว่าผมเอามาเก็บแถวนี้ใช่ไหมแถวข้างล่างบ้านแต่รอบเนี้ยขออนุญาตนะกูฉลาดว่ะนี่นะครับ อ๋อมันเก็บไม่ได้มันต้องเอาตรงโคมไฟออกก่อน ทำไมเปิดไม่ได้วะ มันเป็นเพราะอะไรอะครับคนดู เฮ้ย อ๋อมันต้องเอานี้ออกเหรอ อ๋อมันต้องเอาข้างบนออกโทษทีว่ะลืมนี่ผมจะเก็บไว้หมดเลยเก็บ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 นี่เสื้อผม หัวมังกรผมก็จะเก็บไว้สี่อันสิ่งที่ดีที่สุดเฮ้ยดาบเอามาใช้ดีกว่าดาบ อันนี้สำคัญ หนึ่งสองสามสี่อุ้ย อุ้ย โอ้ แพงมากอ่ะ อ่าหลังจากนั้นนะครับเอานี้เก็บด้วย อุ้ยปากสั่นนะครับ นี่นี่ผมก็จะทำบล็อกไว้อย่างนี้ นี่ เห็นปะไม่มีใครรู้แล้วผมจะปักเสาไฟไว้ตรงนี้กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ นี่นี่นี่ เห็นปะ ผมบอกแล้วไม่มีใครรู้หรอกว่าผมทำยังไง อ่าสวยมาก อย่าไปเจอกันใน stream นะครับร้อยชั่วโมงถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็น อี พี ที่สี่นะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับคุณดู